ทุกท่านรู้ไหมคะว่าเวลาที่เราซื้อทองเนี่ยมีค่าอะไรบ้างที่เราจะต้องจ่ายหรือว่าที่เราจะต้องเสียไปนั่นเองนะคะ มีค่าอะไรที่เราจะต้องชำระบ้างนั่นเอง แต่ก่อนอื่นเราจะต้องทำความรู้จักกับราคาซื้อแล้วก็ราคาขายกันก่อนนั่นเองค่ะ จะได้ไม่ตกใจ เดินไปหน้าร้านทองแล้วก็อุ๊ยเราจะต้องดูราคาไหนนะคะ ราคาขายนั่นคือราคาที่ร้านทองขายให้กับลูกค้านั่นเองค่ะ ดังนั้นก็จะเป็นมูลค่าในการขายนะคะ เวลาที่เราต้องการจะเข้าไปซื้อทอง เราต้องดูที่ราคาขายนั่นเอง ส่วนราคารับซื้อนะคะ หรือว่าราคาซื้อทองเนี่ยก็คือจะเป็นราคาที่ร้านทองรับซื้อจากเรานั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยแปลว่าถ้าเกิดคุณหรือลูกค้าต้องการจะขายทองให้กับร้านทอง เราต้องดูที่ราคารับซื้อนั่นเองค่ะ ไม่งงนะทุกท่าน เราต้องยึดที่ร้านทองเป็นหลักนั่นเองนะคะ แต่ทั้งนี้บางท่านอาจจะยังไม่ทราบค่ะว่าในเรื่องของการซื้อทองนั้นมีต้นทุนส่วนเพิ่มเข้ามาด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะต้องเตรียมทุนทรัพย์นะคะเผื่อไว้นิดหนึ่ง การซื้อทองแผ่นค่ะ จะมีต้นทุนส่วนเพิ่มที่เรียกว่าค่าบล็อก และทองรูปพรรณจะมีต้นทุนส่วนเพิ่มที่เรียกว่าค่ากำเหน็จนั่นเองค่ะ ซึ่งเวลาที่เราขายคืนนี้นะคะ เราจะได้ตามมูลค่าตามน้ำหนักทองจริงของราคาณวันนั้นนั่นเอง แต่ว่ามูลค่าหรือต้นทุนส่วนเพิ่มตรงนี้ อย่างค่าบล็อกหรือค่ากำเหน็จเราไม่ได้คืนนะคะ ทีนี้เวลาไปร้านทองเราจะได้ไม่ต้องตกใจแล้วว่าเอ๊ะทำไมถึงมูลค่าลดลงหรือว่าทำไมเพิ่มขึ้น ตรงนี้เราจะได้พิจารณานะคะ เบื้องต้นได้ด้วยตัวเองนั่นเองค่ะ ซึ่งในนี้นะคะออโรราของเราก็มีหลากหลายลวดลายให้คุณสามารถเลือกซื้อกันได้ โดยท่านใดที่สนใจสามารถเลือกซื้อได้ทุกช่องทางออนไลน์ของออโรราเลยนะคะ ส่วนในครั้งหน้านะคะ เราจะมาพร้อมกับ trick ดีๆอะไรนั้นก็สามารถติดตามกันได้เลยค่ะ ส่วนท่านใดที่มีความคิดเห็นอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ